คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้นะครับ มีปัญหาก็คือว่า ลูกค้าบอก รถสตาร์ทมือไม่ได้ แบตเตอรี่เอาไปให้ร้านเขาชาร์จแล้ว แต่ก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม แสดงว่าแบตเตอรี่ไม่มีปัญหา ผมวิเคราะห์แล้วนะครับ โอกาสเป็นไปได้ที่แบตเตอรี่จะไม่มีปัญหา หรืออาจจะเป็นอย่างอื่น อย่างเช่นไดสตาร์ท นะครับ แต่ เบื้องต้นเราต้องเช็คไฟแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ว่าแบตเตอรี่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็ต้องเช็คที่แบตเตอรี่ก่อนว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับใช้มิเตอร์เช็ค นะ ว่าแบตเตอรี่ใช้ได้หรือเปล่านะครับ อย่างเราเช็คแล้วนะครับ อย่าง มิเตอร์ขึ้นว่า สิบสามจุดหนึ่งสี่ โวลต์มันอยู่ที่ว่าค่า ซี ซี เอ หรือค่าการขับสตาร์ทนะครับ มันอาจจะไม่ได้นะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เนี่ยไฟขึ้นปกตินะครับ ไฟขึ้นปกติเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วเปิดไฟเลี้ยวนะเห็นไหมนะติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ บีบแตร บีบแตรใช้ได้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าจะบอกว่า แบตเตอรี่มันยังใช้ได้อยู่ เพราะว่า มันมีไฟปกติ เปิดแตรเปิดไฟเลี้ยวได้ปกติ แต่ว่ามันสตาร์ทไม่ได้ ก็เลยคิดว่าแบตเตอรี่ไม่น่าจะมีปัญหาครับ มาลองสตาร์ทดูกันนะครับ ว่าไอ้ไฟที่มีขึ้นปกติเนี่ย มันสตาร์ทติดไหม นะ ได้ยินเสียงไหมครับ มันเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก ไดไม่ขับเลยนะ นะ ไดขับไม่ได้นะครับ แต่ระบบทำงานปกติ เดี๋ยวผมมาลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เข้าไปเลยนะครับ เพราะ ไม่มั่นใจว่าแบตเตอรี่ใช้ได้หรือเปล่า เพราะเพราะอะไรเพราะค่า ซี ซี เอ ก็คือค่าการขับสตาร์ท อาจจะไม่ถึงเพราะว่าอายุแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะเกือบสองปีแล้วนะครับ มาลองเปลี่ยนแบต ตอนนี้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ ลูกใหม่เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้คือลูกเก่าครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูกันเลยว่าเปลี่ยนแบตใหม่แล้วจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ มาดูกันเลย ไฟก็ขึ้นปกติหมดเนาะนะครับ ลองสตาร์ทดูเลย อ่า สตาร์ทติดนะครับ อ่ะลองใหม่อีกสักครั้งเลย สตาร์ทติดง่ายปกตินะครับ สรุปแล้วนะครับ เปลี่ยนแบตลูกใหม่แล้วสตาร์ทติดเลยนะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกเก่า แรงเคลื่อนได้แต่ค่า ซี ซี เอ ไม่ถึงค่า ซี ซี เอ คือค่าการขับสตาร์ทนะครับ มันไม่ถึงก็เลยสตาร์ทมือไม่ได้ แบตลูกใหม่ ใส่เข้าไปสตาร์ทได้เลยนะครับ ฉะนั้น วิธีการเช็ค การสตาร์ทมือไม่ติดขั้นแรกเบื้องต้นเลยนะครับ อย่าลืมเช็คแบตเตอรี่ก่อน เพราะง่ายที่สุดแล้วนะครับ อย่าลืมเอาไปปรับใช้กับรถตัวเองกันนะครับ